ระวังตัวให้ดีสงกรานต์นี้มีโอกาสว่าจะมีคนมาตกหลุมรักคุณแบบรักแรกพบ เสน่ห์แรงมากนะตัวคุณนะตัวเธอนะมีเสน่ห์มากในช่วงเวลานี้ระวังตัวให้ดีสงกรานต์นี้จะมีคนมาตกหลุมรัก มีโอกาสเหลือเกินในช่วงสงกรานต์เดินทางไปไหนจะมีเสน่ห์เย้ายวนนะน่าหลงไหลทำให้ใครๆก็รู้สึกตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ มีโอกาสได้พบรักแบบปุบปับฉับพลันมีโอกาสมีรักแบบกระทันหันมีโอกาสว่าจะมีคนมาสานสัมพันธ์มีโอกาสว่าความรักนั้นจะเป็นของคุณเนอะ สงกรานต์นี้เตรียมตัวให้ดีมีโอกาสมีคนมาตกหลุมรักแบบรักแรกพบมีโอกาสว่าเสน่ห์คุณจะรุนแรงนะเย้ายวนใจนะเล้าโลมใจทำให้ใครหลายๆคนที่ได้พบได้เห็นนะเป็นจะต้องสยบอยู่ที่คุณ หากไปเที่ยวเตรียมตัวให้ดีเลยเสน่ห์จะต้องตาต้องใจออร่าราศีดูโดดเด่นใครเห็นเป็นต้องเหลียวมอง มีโอกาสเหลือเกินว่าถ้าโสดอยู่เตรียมตัวอาจจะมีคนมาขอเบอร์ ถ้าสถานะไม่ชัดเจนนะหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ขอโทษทีขอโทษแฟนไว้เลยเพราะเสน่ห์จะแรงมากขอโทษคนคุยไว้เลยเพราะเสน่ห์จะรุนแรงมากๆทำให้มีใครหลายๆคนเห็นแล้ว spark รู้สึกดีแล้วก็อยากจะเข้ามาจีบ สงกรานต์นี้มีคนมาจีบแน่นอนเสน่ห์รุนแรงเย้ายวนใจนะมีโอกาสว่าจะมีคนหลงไหลนะรักใคร่แล้วอยากจะเข้ามาขอเบอร์ อยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์อยากจะเข้ามาจีบอย่างแน่นอน ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณแล้วเตรียมแก้มไว้ดีๆมีโอกาสมีคนมาปะแป้งเนาะมีคนมาสาดน้ำนะสาดน้ำสาดใจสาดความรักให้เพราะว่าเสน่ห์ของคุณมันเย้ายวนใจเหรอก็นะ ใครแล้วนายเนาะอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ Happy สงกรานต์ Day สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ